วันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่ยี่สิบมีนา สี่แปด ที่กลุ่มคณะนิสิต ที่เข้ามาบวช ก็ยังน้อยวันเต็มทน อีกไม่กี่วันวันที่ยี่สิบหก ก็เป็นวัน ลาสิกขา ตามที่หมายกำหนดเอาไว้ จากนี้ไปก็ยังเหลือไม่กี่วัน ขอให้พวกเรา ทุกท่านที่เข้ามาบวช ให้ตั้งอกตั้งใจ ภาวนา การภาวนา ปฏิบัติพระพุทธเจ้าท่าน มีกำหนดเอาไว้ เพราะสมัยพระสมัยนั้นพระสงฆ์ทั้งหลาย ก็ว่า ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัตินี้ รู้สึกว่า ทำได้ยากยาวไกล พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่า ถ้าเอาจริงเอาจัง ก็ไม่เหลือวิสัย ถ้าหากว่าท่านผู้ใด มีอุปนิสัยเก่า พอสมควรแล้ว ให้ภาวนา อยู่ในสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม อันใดอันหนึ่งในสี่กรรมฐาน คือกายก็ได้เวทนาก็ได้จิตก็ได้ธรรมก็ได้ อันใดอันหนึ่ง ท่านผู้นั้น อย่างช้า เจ็ดปี เร็วกว่านั้นเจ็ดเดือน ถ้าเร็วก็เจ็ดวัน อันนี้คือพระพุทธเจ้าท่าน บอกตรัสเอาไว้ แต่พวกเราท่านทั้งหลาย เอาจริงๆถ้าเอาจริงเอาจังอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัส ก็คิดว่าคงจะไม่เหลือวิสัย แต่โดยมากพวกเราท่านทั้งหลายมันจะเผลอเสียมากกว่า อย่างตั้งเข้ามานาทีหนึ่งเผลอไม่รู้ว่ากี่ครั้ง จะให้อยู่ในสติปัฏฐานสี่ ให้สติอยู่ในกายตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเว้นเสียตลับ ก็คงจะ เป็นเรื่องที่ สู้กันพอสมควร แต่ถ้าหากว่าพวกเราเห็นพิษภัยในวัฏสงสาร เห็นความเกิดเห็นความแก่ความเจ็บความตาย เป็นมัจจุราชที่จะ กัดกินเราอยู่ตลอดเวล่ำเวลาคล้ายๆว่าเป็น เหมือนกับเสือสิง หรืออสรพิษอยู่ต่อหน้าเราจะกดกัดฉกเราจะตลอดเวลา เราก็คงจะมีสติอยู่กับตัวเองตลอด ได้แต่อันนี้คงจะ ลักษณะ อย่างนั้นไม่ได้ บางทีใจของเรายัง ไปถือว่าเสือสิงห์กระทิงราชเหล่านั้นอสรพิษเหล่านั้น ยังเป็นเพื่อนเป็น เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายของเราอยู่ ยังเป็นที่ นอนนอนจมนอนใจกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ ไม่เห็นพิษภัย เพราะนั้นใจของเราจึงเผลอไผล ออกไปตามอารมณ์ข้างนอก มากกว่าที่จะอยู่กับตัวเอง แต่ถ้าหากว่าเห็นพิษภัย เป็นพิษเป็นภัยจริงๆว่าสิ่งเหล่านั้น ความแก่ความตายกินเราอยู่ตลอดเวลา ใจของเราก็คงจะไม่ เผลอ หรือว่ารื่นเริง มัวเมากับสิ่งภายนอก ก็คงจะอยู่ในสติปัฏฐานสี่ ได้ แต่นี้มันยาก เพราะกิเลสฝ่ายต่ำมันดึง ชุดลาก จิตใจของเราให้ไหลลงต่ำๆอยู่เสมอ เพราะนั้น ธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเจ็ดเดือนเจ็ดวัน เจ็ดเดือนเจ็ดปี สำหรับพวกเราท่านทั้งหลายหรือว่าปุถุชนทั้งหลาย โดยมากก็จะคงจะสุดวิสัย แต่ทางว่า อริยชนอริยชนผู้มีความมุ่งมั่น เห็นพิษเห็นภัยจริงๆก็คงจะทำได้ ถ้าทำได้อย่างนั้นก็ท่านว่า มรรคผลนิพพาน รอเราอยู่ ไม่เกินกว่านั้น ถ้าจิตใจอยู่ในสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมอยู่ตลอดเวลา จะจะหลุดพ้นจากกิเลสไม่เกินเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน อันนี้คือพระพุทธเจ้ารับรองเอาไว้ เพราะนั้นเพราะฉะนั้น พวกเรา ที่จะทำจิตให้สงบ ไม่ถึงกับจะทำให้จิตหลุดพ้นจากกิเลส เพียงแต่ทำจิตให้สงบ ทำจิตให้เป็นหนึ่ง พยายามให้ ให้สติอยู่กับกรรมฐานใดกรรมฐานหนึ่ง กรรมฐานลมหายใจเข้าหายใจออก บริกรรมอยู่ในจิตในใจ เวลาเดินไปมา เวลาปัดกวาดเวลาเดินเวลาเดินบิณฑบาต ให้มีสติอยู่ ให้มีสติอยู่กับการเป็นอยู่ของตนเอง อันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำจิตให้สงบเป็นหนึ่งได้ ไม่เหลือวิสัย ถ้าว่าพวกเรามีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอยู่ เอาเถอะบวชข้าพเจ้าบวชมามาในครั้งนี้ ออกจากนี้ไปข้าพเจ้าคงจะ หาโอกาสอย่างนี้ได้ยาก เพราะออกไปมันก็ต้องได้สู้กับการเป็นอยู่สิ่งรอบด้าน ทุกอย่าง แต่คราวนี้ข้าพเจ้ามาศึกษา ธรรมปฏิบัติเข้ามาศึกษา ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจะพยายามทำจิตให้สงบให้ได้สักครั้งหนึ่ง ถ้ามีความพยายามมีความมุ่งมั่น อย่างนั้นหลวงพ่อว่าคงไม่มีปัญหาคงไม่มีคงไม่เหลือวิสัยนะ คือพยายาม อย่าให้เผลอพยายามทำจิต พยายามตร่อมจิตมันคิดไปก็ดึงกลับมามันคิดไปก็ดึงกลับมาให้อยู่กับกรรมฐานใดกรรมฐานหนึ่ง พุทโธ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 อยู่ อยู่ทั้งยืนเดินนั่ง